สวัสดีเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้พามา ดูกระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบ จะพามาเก็บกระเจี๊ยบนะคะ มาเจี๊ยบกระเจี๊ยบแก่แล้วค่ะ เริ่มแก่แล้ว เก็บได้แล้วค่ะ พามาดูนะคะ อุ้ยดกมากเลย กระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบจะเอาไปตาก พอเก็บได้แล้วค่ะดูสิคะเพื่อนๆสวยเลยหนูสวยอย่างสวยเลยค่ะกระเจี๊ยบ โอ้ยดกมากเลยค่ะ ห้อยเลยค่ะห้อยเลย <coughs> นี่นะคะเดี๋ยวจะพามาเก็บ จะเอาไปตากแดด เดี๋ยวรอคนงานมาเก็บก่อนค่ะเดี๋ยวถ่ายมาดู แปลงนี้ก่อนนะคะแปลงนี้จะเป็นถั่วพูค่ะ นี่ค่ะ <coughs> อุ้ยดกมากเลยค่ะ นี่นะคะ ถั่วพู
เก็บอีกแล้วอะไรอ่ะ
ถั่วพูค่ะ เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เก็บไม่ทันนะคะ อันนี้เก็บไม่ทันแก่แล้วค่ะอันนี้แก่แล้ว เนี่ยคนงานกำลังเก็บอยู่นะคะเดี๋ยวพามาดูคนงานเก็บถั่วพูก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกระเจี๊ยบต่อนะคะดูดกมากเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะนี่ ดกมากเลย ดกจริงๆเลยค่ะ พามาดูค่ะ นี่นะคะ ถั่วพู สวยมากค่ะสวยมาก เดี๋ยวมาดูเขาเก็บกันนะคะ ดูถั่วพู นี่คนงานเก็บถั่วพูค่ะ นี่นะคะ กำลังเก็บค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยกำลังเก็บได้นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ สวยมากเลยถั่วพูค่ะถั่วพู มาน้อยสองตัว
ไป
มาดูเขาเก็บถั่วพูกันนะคะ
ดื้อแบบนี้ดิ มองไหม
ดูทางนี้อีก นี่ดกๆเลยดกๆ
ไป
นี่นะคะ
เฮ้ยวุ่นวายแท้
พามาสวนถั่วพูก่อนจ้า ไปจิ้มน้ำพริกก็อร่อย อันนี้นี่นะคะ สวยๆเลย ลูกกำลังจิ้มน้ำพริกเลยค่ะ นี่ ดกดกดกมากๆเลย อันนี้แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูลูกแก่นะคะ อันนี้จะเอาไม่ได้แล้วค่ะ แก่แล้วนี่แก่ กำลังติดค่ะกำลังเก็บ
เก็บโอ้ดูอย่างดุเลย
ดูนะคะอ่ะ วิธีเก็บถั่วพูนะคะ ดกค่ะดก จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ
เอ้ยเต็มตะกร้าแล้วนี่ เออ เออ อีก
เต็มตะกร้าแล้วนี่เก็บแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เก็บให้ดูค่ะ เก็บให้ดู
กัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่
เลย กันแดด
เยอะเลย เยอะเลย
บัว
ลูกใหญ่ก็มี ลูกใหญ่ๆค่ะ นี่นะคะ นี่ เยอะค่ะ เยอะ
เลย
ตรงนี้ห้อยตุ้งเต้งเต็มเลยค่ะเนี่ย เยอะเลย แค่นี้ก่อนจ้า